ทุกคนคะตอนนี้
คนที่จมูกสั้นไม่มีดั้งอะตื่นเต้นมากทุกคน
เนี่ยเฮ้ยทุกคนเนี่ยจะบอกว่าชอบมากนะคะทรงนี้คือสวยมากแล้วดีจมูกก็โด่งงง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาทำศัลยกรรมครั้งแรกที่โซเมโกะนะคะวันนี้มาทำจมูกทุกคนคือแบบตื่นเต้นมากเลยอ่ะกลัวเจ็บมากคุณหมอบอกว่าไม่เจ็บนะคะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาเดี๋ยวแบบไปดูกันว่ามันจะเจ็บแค่ไหนคือแบบพี่กลัวอะไรแต่งตัวอะไร
ตื่นเต้นมากทุกคน ซึ่งการตัดสินใจทำจมูกของอีฟนะคะ ก็คือมีปัญหาเป็นคนที่จมูกสั้นนะคะ เวลาถ่ายรูปบางมุมก็มันดูแบบว่าไม่มีดั้งอะแต่ว่าบางมุมก็ดูมี บางคนก็ถามว่าจมูกโด่งอยู่แล้วจะเสริมทำไม ถ้าทำแล้วคิดว่าน่าจะดีกว่านี้ค่ะ แล้วก็ลองปรึกษาคุณหมอแล้วด้วย เขาก็แนะนำตรงจุดก็เลยอยากทำค่ะ ก็ reference นะคะในการทำจมูกของอีฟนะคะ ก็คือพี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ ชอบมากคือแบบดูทุกวันกลัวก็อยากทำเพราะว่าดูจมูกเขานะมันสวยอะก็บอกคุณหมอว่าอยากได้แบบนี้นะคะ วันนี้นะคะอีฟก็เลือกทำกับคุณหมอมิวนะคะ ใช้เทคนิคเสริมตะไบแล้วก็แต่งปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นหลังจากเสริมได้หนึ่งวันนะคะ ทุกคนเมื่อเช้าคือไม่มีตรงนี้ แล้วก็เพิ่งเริ่มช้ำนะคะ เดี๋ยวกินยาพรุ่งนี้น่าจะหายแล้ว รวมๆแล้วไม่บวมมากนะคะ ที่หูนะคะ มีเจ็บบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เจ็บเยอะ นี่นะคะไปถอดเฝือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ยังบวมๆอยู่นะคะ ยังไม่เห็นทรงจมูกที่มันชัดเจนนะคะ พี่ที่คลินิกบอกว่ามันบวมน้อยมากนะคะ เพราะว่าอีทานเซอร์จี้นะคะ คู่ไปด้วย แบบเออไม่ต้องซื้อเลยอะกล่องนี้จบนะคะลดบวมเร็วมาก แล้วก็มันยุบเร็วมากๆนะคะ แบบจมูกแบบเพิ่งทำมาก็จะยุบลงไวกว่าปกตินะคะ นี่นะคะ ในกล่องมันก็จะมีวิธีกินนะของอีฟก็
สัปดาห์แรกนะคะ จะกินเช้าสองเย็นสองนะคะ แล้วก็สัปดาห์ถัดไปก็จะกินหนึ่งเม็ดนะคะ
ตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มยุบลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใต้ตาจากที่เขียวๆก็เริ่มแบบว่าเป็นสีเหลืองๆนะคะ ฝั่งนี้หายแล้ว มีแค่ฝั่งนี้นะคะ เป็นเขียวๆเหลืองๆนิดนึง จมูกก็ลดบวมลงเยอะมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็
ทากันแดดแล้วก็ปัดแก้มทาปากนิดหน่อยนะคะ
วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็ยังเขียวๆอยู่นิดนึงนะ แต่ฝั่งเนี้ยเริ่มหายแล้ว คิดว่าอีก สองสามวันน่าจะแบบดีกว่านี้นะคะ แล้วก็อีฟก็ยังทานตัวนี้อยู่นะคะ ช่วยแบบลดบวมไวมากๆ ฝั่งนี้ก็เริ่มยุบๆแล้วนะคะ ตอนแรกเขียวมากๆนะคะ ฝั่งนี้ก็เนี่ยเอ้ยทุกคนเนี่ยเหลืองๆนิดหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอีฟก็ตัดไหมหมดแล้วนะคะ ที่จมูกคือไม่มีแล้ว แล้วก็ที่หูก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แต่งหน้าได้แล้วนะคะ แต่งได้แบบปกติเลยอยู่ดีๆจมูกก็โด่งงง
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำจมูกครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ นี่ทรงมันธรรมชาติมากทุกคนคือแบบโด่ง แต่ว่ามันไม่ได้โป๊ะอะไม่ได้แบบว่าโด่งเกินอะไรขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือปกติแล้วนะคะ ใช้ชีวิตปกติไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะ ก็จะมีแบบตึงๆบ้าง แต่ว่าก็ปกติดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย จะบอกว่าชอบมากนะคะ ทรงนี้คือสวยมาก แล้วก็คนทักเยอะมากว่ามันธรรมชาตินะ ดูไม่รู้เลยว่าทำ